สวัสดี FC แฟนช่องทุกคนนะคะวันนี้นนทิยากับมีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขสูตรคำนวณของอาจารย์ชนัท888 นะคะงวดที่ผ่านมาเพิ่นส่งให้นนทิยาเบิ่งในไลน์เป็นแบบนี้นะคะ งวดวันที่1ธันวาคม2566เนี่ยนะคะเพิ่นใหายได้วิ่งเลขแลนนะคะ วิ่ง7กับ0ล่างนะคะ แต่ว่ามันไปออก97บนนะคะ ออก97บนงวดนี้เพิ่นก็ให้มาแล้วนะคะให้บนกันล่างนะคะจะเป็นตัวใดจะให้ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับอาจารย์ชนัท888งวดวันที่16ธันวาคม2566นะคะ อาจารย์สวัสดีค่ะ
ฮัลโหลครับ ครับ สวัสดีครับ
อาจารย์แนวทางของอาจารย์นี้ เข้ามากี่งวดแล้วคะ
ครับ แนวทางนะครับ
ค่ะ
คราวที่แล้วที่ส่งให้อ่ะ ส่งให้ก็ เข้าตัววิ่งอะ90 901 วิ่ง 9 กับ
ค่ะ
0 แต่ว่าตัวประกอบหลุดครับ
ค่ะ
ครับ ก็ วันนี้ก็มี890ก็ให้วิ่ง9กับ0ครับ
ค่ะวิ่ง9กับ0เป็นบนอย่างเดียวเหรอคะอาจารย์
ครับบนกันล่างไว้ด้วยก็ได้ครับ
กันล่าง
ครับ ชุดประกอบก็ เดี๋ยวนี้ให้ไว้ เลขละ4คู่นะครับ
ตาม
มี95 9 95 92 96 91 ครับ
ค่ะ
06 02 05 04ครับ
เน้นชุดไหนคะอาจารย์
เน้นอยู่ที่92กับ02ครับ02เป็นตัวรองครับ
เน้น92กับ02มีเลข3ตัวไหมคะ
3ตัวไม่มีครับ
มีแต่2ตัวอย่างเดียว
ครับครับ
ถ้านนทิยาลงเป็นของอาจารย์ชนัท888นี่ได้ไหมคะ
ก็เอาเป็น
มันเขียนลงหัวข้อ
กิจนัท เอาเป็นกิจนัท
อ๋อกิจชนัท
เดี๋ยว เอาเป็นกิจนัทราชนิยมดีไหม หรือจะเอากิจนัท888ครับ
นนทิยาลงแต่ว่าอาจารย์ชนะ888เฉยๆ
ครับครับงั้นก็ได้ครับ
จะไม่มีโค้งสุดท้ายใช่ไหมคะอาจารย์
อาจารย์กิจ นะ
โค้งสุดท้ายไม่มีใช่ไหมคะ
โอ้ตัวท้ายไม่มีครับคือจะเน้นให้เลย ให้92กับ02นะครับ
คือปล่อยคลิปเดียวโค้งเดียวจบใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วก็ไม่มีเลข3ตัว
สามตัวไม่มีครับ
ค่ะเดี๋ยวนนทิยาตัวน้อยหนึ่ง
ครับ
แนวทางของอาจารย์ ชนะ888งวดวันที่16ธันวาคม2566เลขวิ่งเลขเด่นมี8มี9มี0บน วิ่ง9กับ
ครับ
0บนกันล่าง จับคู่
ครับ
95 92 96 91 06 02 05 04ตัวเน้นก็คือ92กับ02ตรงกันไหมคะอาจารย์
ครับ ครับตรงครับ
คือครั้งเดียวคลิปเดียวจบ
ครับครับ ครับ
ส่วนมากนี้ ปีหนึ่งหลุดกี่งวดอาจารย์
ปีหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ก็ ที่มันผ่านมาก็รู้สึกว่า ก็มีเข้าบางทีก็เข้าแต่ตัววิ่งบางทีก็วิ่งบางทีก็หลบหลบบางทีก็ลงล่างอะไรประมาณนี้แหละครับ
อ๋อบางครั้งก็เข้าบนบางครั้งก็เข้าล่าง
ครับ แต่บางทีก็มา บางทีก็ถูกสามตัวบางทีก็ถูกสองตัวตรงบางทีก็ถูกตัวกลับอะไรประมาณนี้แหละครับ
ค่ะค่ะแสดงว่าแนวทางนี้
ครับแต่บางครั้งก็ มาแต่ตัววิ่งประมาณนี้แหละครับ
แสดงว่าแนวทางนี้จำเป็นต้องกลับด้วยใช่ไหมคะอาจารย์
ก็ ถ้ากลับด้วยก็ดีครับ
อ๋อไปกลับ ไปกลับไปกลับบนล่าง
ครับ แต่ก็ ครับแต่ก็ย้ำๆเน้นๆอยู่ที่92ครับ02นี่แหละครับ
ถ้าใครคิดว่าเป็นเลขหลายตัวก็เอาแต่ตัวเน้นใช่ไหมคะอาจารย์
ครับหรือว่าถ้าหากว่าที่ผมเน้นให้ไม่ตรงใจก็ เลือกเอาก็ได้ครับ
ค่ะ FC สามารถเลือกได้ใช่ไหมคะ
ครับ ครับก็เลือกประมาณนี้แหละครับ
ค่ะขอบคุณอาจารย์มากๆนะคะที่ให้แนวทางวันนี้ก็ขอ FC โชคดีกับแนวทางของอาจารย์นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
นะคะนนทิยาก็ได้สัมภาษณ์อาจารย์แล้วนะคะ อาจารย์ชนะ 888 นะคะ เพิ่นให้เป็นงวดแรกนะคะ เพิ่นเพิ่งจะเอามาลงงวดแรกจะใช่หรือจะใกล้เคียงเราค่อยติดตามน้ำกันนะคะนนทิยาก็บ่รู้นะคะ ว่าอาจารย์ใดจะเข้าอาจารย์ใดจะหลุดนะคะ อาจารย์ชนะนี่เพิ่นพึ่งให้เฮาเป็นงวดแรกนะคะ ออกซื้องวดแรกเฮาก็มาลุ้นน้ำกันว่าจะใช่หรือจะใกล้เคียงนะคะ ทุกคลิปนนทิยาทายทำให้เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ เพิ่นส่งมาให้เฮาก็บ่รู้ว่าจะใช่หรือใกล้เคียงก็ให้โอกาสเพิ่นนะคะนนทิยาจะอธิบายตัวเลขอีกรอบนะคะทำความเข้าใจกับตัวเลขของอาจารย์นะคะ อาจารย์ชนะ 888 งวดวันที่ 16 ธันวาคม 2566 นะคะ อาจารย์ให้เลขเด่นเด่นบนนะคะ มี 8 มี 9 มี 0 วิ่ง 9 กับ 0 นะคะ บนกันล่างนะคะ จับคู่ให้ 95 92 96 91 06 02 05 04 นะคะ เน้นที่ 92 กับ 02 นะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี่ก็ไปกลับบนล่างนะคะ แต่ว่าอาจารย์เพิ่นก็ว่า ถ้าบ่อยากซื้อหลายตัวก็เอาเฉพาะตัวเน้นก็ได้นะคะ หรือพ่อแม่พี่น้อง FC ชอบตัวใดก็คัดเอาเองนะคะ เพราะว่าบางคนอาจจะแนมว่าเป็นเลขหลายตัวนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี่ก็เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล เพิ่นอาจจะมีคลิปเดียวโค้งเดียวจบนะคะนนทิยาก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง FC โชคดีกับแนวทางของอาจารย์ชนะ888 นะคะ